ครั้งนี้เรามาศึกษาพระผงพรายหลวงปู่ทิมกันครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม Evidence Olympus Vanta นี้สามารถที่จะตรวจได้ 3 โปรแกรมนะครับ 1 Alloy ก็คือโลหะทุกชนิด 2 Precious คือโลหะมีค่าเช่นทองคำทองคำขาวแพลทินัมนะครับ 3 ก็คือธรณีวิทยาเคมีนะครับ หรือ Geometry and Mining ที่สหรัฐใช้เครื่องนี้ในการตรวจเหมืองแร่นะครับ เดินตามสายเหมืองนะครับ แล้วก็ไล่ยิงไป ปืนนี้ ได้สั่งการผลิตมาจากสหรัฐอเมริกาโดยตรง เพราะฉะนั้นโปรแกรมต่างๆ ไม่สามารถแก้ไขได้ แล้วทุกอย่างค่าที่ได้เป็นมาตรฐานโลก ทุกอย่างที่ได้เป็นค่ามาตรฐานโลกนะครับ เมื่อเราตรวจด้วยปืน Evidence Olympus แล้วเราจะได้ตารางธาตุเล็กๆนะครับ เรียกว่าตารางธาตุ A6 นะครับ เพื่อสำหรับทำไม เพื่อสำหรับมาใช้ในการตรวจสอบให้ AI วิเคราะห์คือ AI deepseek และ AI ChatGPT ในการวิเคราะห์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ 1 จากนั้นนะครับเรามาถ่ายรูปกันครับ จากนั้นเรามาที่ deepseek นะครับ AI นะครับ เมื่อเราเข้า AI แล้วจากนั้นเราเลือกภาพที่เราถ่ายมาเมื่อกี้นะครับ รอสักพักนะครับ นี่เราได้ภาพนี้แล้วนะครับ จากนั้นเราออกคำสั่งนะครับ ให้วิเคราะห์นะครับ พระผงพรายกุมารหลวงปู่ทิมปี 15 นะครับ เครื่องก็กำลังเริ่มวิเคราะห์นะครับ AI เนี่ยจะวิเคราะห์ละเอียดมากนะครับ ขอให้ทุกท่านได้ใช้นะครับ นี่นะครับค่าจะขึ้นไปเรื่อยๆครับ นี่คือผลสรุปที่ AI deepseek ได้วิเคราะห์ให้เรานะครับ หลังจากที่เราได้ผลจาก AI แล้วนะครับ ผมขอสรุปนิดนึงครับ เราใช้ปืน Evidence Olympus Vanta ในการตรวจธาตุของพระนั้น เมื่อเราตรวจธาตุได้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ใช้ AI นะครับในการวิเคราะห์ ผลจากที่ได้นะครับจากพระนั้นนะครับ ก็คือผลจาก ตารางธาตุ A6 นี้นะครับมาวิเคราะห์ ซึ่ง เราใช้เครื่องมือวิทยาศาสตร์ในการตรวจและใช้เครื่องมือวิทยาศาสตร์ในการวิเคราะห์ เราใช้วิทยาศาสตร์ทุกขั้นตอนในการวิเคราะห์นะครับ เราใช้วิทยาศาสตร์ทุกขั้นตอนในการวิเคราะห์ เพราะฉะนั้นขอให้ท่านได้ช่วยกรุณาศึกษาในความแม่นยำปัจจุบันนี้ AI ได้ใช้ประโยชน์ค่อนข้างมากในทุกเรื่องนะครับ แล้วก็ AI มีบทบาทมากจริงๆ ขอทุกท่านเนี่ยได้โปรดศึกษาและ ได้กรุณาสนใจขอขอบคุณนะครับ สวัสดี